นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับเรื่องจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Capitalist Manifesto How Entrepreneurs Can Save Capitalism ของ Robert T. Kiyosaki เมื่อพ่อรวยสอนลูกมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการผู้ประกอบการแถมนี่คือการแถลงการเกี่ยวกับระบบทุนนิยมว่าเป็นอย่างไรแน่นอนเราทุกคนอยู่ในโลกทุนนิยมแต่เราอาจจะไม่รู้ว่าทุนนิยมมันคืออย่างไรจริงๆสิ่งหนังสือเล่มนี้พยายามจะอธิบายนั่นก็คือเราแค่เรียนรู้ระบบทุนนิยมให้ดีที่สุดแล้วก็นำไปปรับใช้ให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเองในตอนนี้คุณมีเงินเท่าไหร่ในบัญชีในตอนนี้คุณกำลังถูกโกงอยู่หรือเปล่าในวันนี้คุณกำลังเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์มากมายนี่คือระบบทุนนิยมที่เราออกแบบให้เราทุกคนต้องการแสวงหาเงิน เงินคือสาระที่สำคัญเงินคือทรัพยากรที่ล้ำค่าที่สุดบนโลกใบนี้สำหรับยุคนี้เลยแต่แล้วจริงๆการที่เราจะมีเงินอย่างเดียวก็คงจะไม่ใช่เราจึงต้องเรียนรู้ว่าสิ่งจะรักษาให้ระบบทุนนิยมนั้นอยู่รอดไปได้คือเราต้องมีระบบทุนที่แข็งแกร่งและต้องมีผู้ประกอบการที่เล็งเห็นว่าระบบทุนนี้เป็นอย่างไรและเขาต้องเข้าใจระบบทุนนี้อย่างแท้จริงเมื่อเราเรียนรู้ตระหนักรู้ตกผลึกในเรื่องราวของสถานการณ์ต่างๆระบอบทุนนิยมต่างๆแล้วก็จะรู้ว่าไม่มีอะไรขวางกั้นคนคนหนึ่งได้เลยมีแต่ตัวเราเท่านั้นที่ลดละเลิกท้อแท้สิ้นหวังรวมไปถึงไม่อยากที่จะทำมันอีกต่อไประบบนี้ทุกคนจะต้องอยู่กับมันเราจะต้องมีหนี้และต้องหลีกเลี่ยงความตายไปไม่ได้นี่คือความจริงอันโหดร้ายที่เราเกิดขึ้นมาบนยุคนี้แต่มันก็ยังมีโอกาสบ้างที่เราจะมีความสุขลืมตาอ้าปากแล้วก็เงยหน้ามองฟ้าในสิ่งที่มันควรจะเป็นขอให้เราเชื่อมั่นแล้วนั้นแหละอาจจะมาถึงในชีวิตของเราจริงๆก็เป็นได้เหมือนกันผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าคำแถลงการของระบบทุนนิยมนั้นเป็นอย่างไรและเราจะรับมือสถานการณ์นี้ได้ไหมผมตอบเลยนะว่าถ้าเราตั้งใจมั่นเรารับมือได้แน่นอนแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนั่นก็คือระบบทุนนิยมนี้ได้เปลี่ยนไปหลายยุคหลายสมัยผมคิดว่าในระดับยุคของอดัมสมิธที่พยายามจะเล็งเห็นยุคของความรุ่งเรืองเหล่านี้เขาอาจจะนึกตรึกไม่ออกว่ามันจะมาไกลได้ขนาดนี้เลยหรือเปล่าแต่แน่นอนว่าระบบทุนนิยมในยุคนี้ไม่ได้อิงอาศัยเกี่ยวกับผู้ประกอบการเท่าไหร่แต่เกี่ยวกับเรื่องของระบบทุนในเกี่ยวกับตลาดทุนเช่นตลาดหุ้นโภคภัณฑ์แม้กระทั่งคริปโตผมคิดว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราอาจจะเปลี่ยนรูปแบบของการลงทุนไปมากขึ้นอาจจะไม่ลงทุนในเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเกี่ยวกับสินทรัพย์ที่ มันมีตัวตนอีกต่อไปแต่เรากำลังจะศึกษาแล้วก็ลงทุนเกี่ยวกับสินทรัพย์ที่มันไม่มีตัวตนหรือมันจับต้องแทบไม่ได้เลยนี่แหละจึงเป็นเรื่องของการเปลี่ยนผ่านยุคดิจิตอลการอ่านงบการเงินก็ต้องเปลี่ยนในรูปแบบอีกต่อหนึ่งเพื่อให้เราเล็งเห็นว่าจริงๆแล้วระบบทุนนิยมนี้ยังไม่ได้ตายตัวจริงๆถึงแม้จะมีนักเศรษฐศาสตร์มากมายจะมาสอนเราว่าเราต้องอดออมเก็บเงินไว้ในสิ่งมันปลอดภัยบางคนชอบออมทองแล้วนี้การออมทองเป็นหนึ่งในกลยุทธ์หรือกลเม็ดของมิจฉาชีพไปแล้วด้วยบางคนบอกว่าการออมทองการเทรดทองเป็นสิ่งที่ดีแต่ผมอยากจะบอกว่าการออมทองถ้าเกิดเราวงเล็บว่าเราซื้อขายด้วยตัวของเราเองให้เราพอดูกราฟเป็นโอเคคุณทำได้เลยแต่ถ้าคุณไม่มีความรู้ใดๆเลยแน่นอนคุณก็อาจจะมีโอกาสถูกคนอื่นโกงอย่างแน่นอนจงเรียนรู้ให้ได้ว่าการที่เราจะถูกโกงเป็นเรื่องง่ายดายมากในยุคสมัยนี้เพราะเราไม่มีความเข้าใจเรื่องระบบทุนนิยมการที่เราถูกแก๊ง call center การที่เราถูกเชิญชวนไปให้ลงทุนในผลตอบแทนที่ดีเลิศหรูอลังการงานสร้างก็เพียงเพราะว่าเราไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับระบบทุนนั่นเอง นักปฏิวัตินักขับเคลื่อนและนักการเมืองทั้ง3สิ่งนี้ล้วนเป็นระบอบของทุนนิยมที่มีส่วนผสมของระบอบอื่นๆด้วยผมคิดว่าการเมืองเดี๋ยวนี้ก็พยายามจะเชิญชวนให้เราหลงเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือการเมืองจะมีส่วนที่ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นก็ได้เหมือนกันแต่เราต้องวงเล็บหนักๆเลยว่าในหลายๆครั้งการเมืองมาเป็นปาหีหรือว่าเป็นการแสดงเท่านั้นเองสิ่งที่มาขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจก็คือนโยบายแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของระบบเชิงเศรษฐกิจจริงๆซึ่งระบบทุนนิยมนี้จำเป็นจะต้องเอื้อให้กลุ่มกลุ่มหนึ่งได้ประโยชน์จริงๆให้เราก็แค่ไปเอาเงินวางไว้ตรงนั้นหรือลงทุนในณจุดนั้นเราก็จึงได้ผลประโยชน์ตามไปนี่คือระบบทุนนิยมซึ่งเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงคำคำหนึ่งไปได้เลยว่าเราจะต้องเลือกฝั่งนายทุนเลือกฝั่งลูกจ้าง เลือกฝั่งอุตสาหกรรมใดๆมันคือการตัดสินใจในแง่มุมหนึ่งเหมือนกันระบบทุนนิยมเป็นระบบที่ใหญ่เราต้องอิงอาศัยซึ่งกันและกันแน่นอนสายป่านเราต้องยาวแม้กระทั่งเราทำระบบนี้ระบบนั้นเราต้องอิงอาศัยระบบอื่นเหมือนกันเราจะมาอิงอาศัยระบบเกี่ยวกับการลงทุนอย่างเดียวก็ไม่ได้เราก็ต้องบริหารให้เป็นจัดการให้ได้แม้กระทั่งการที่เราเข้าใจเรื่องของการเงิน เราก็ต้องทำให้มันเป็นเหมือนกันเมื่อเงินเป็นสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ในโลกใบนี้โอกาสของสิ่งหนึ่งก็คือโอกาสของอีกสิ่งหนึ่งเสมอให้ระมัดระวังโอกาสที่ไม่ดีเอาไว้ผมชอบเปรียบเทียบว่าถ้าคนคนหนึ่งเราคิดที่ต่างว่ามีโอกาส100โอกาสเข้ามาจะมีสักกี่โอกาสที่เราจะสามารถทำให้ตัวเองร่ำรวยและถูกกฎหมายหรือว่าเป็นสุจริตธรรมได้จริงผมกลับมองว่าเราจะมีแค่2ทางใน100ทางแปลเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเรามี98ทางที่ไม่ใช่มี2ทางที่ใช่รวมเป็น100ทางทั้งหมดความหมายสรุปรวมก็คือเราจะเลือกทางที่ร่ำรวยและสุจริตธรรมได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป ถ้าเกิดสมมุติเราอยากจะทำการพนันนู่นนี่นั่นแล้วเราก็จะคิดว่าเราจะหวังร่ำรวยผมเกรงว่าคุณกำลังจะเดินผิดทางสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำและเน้นย้ำนั่นก็คือคนเราอาจจะอยากรวยก็จริงแต่เราลืมไปเสมอว่าเราจะมีโอกาสได้ใช้เงินจริงๆหรือเปล่าการเข้าคุกกับการที่เราจะได้ใช้เงินเราต้องชั่งน้ำหนักระหว่างสองสิ่งนี้ให้ได้ว่าเรากำลังจะไปทิศทางใดไม่ใช่จู่ๆเราจะร่ำรวยขึ้นมาแล้วก็จะมีบางสิ่งบางอย่างดีขึ้นเลยสิ่งนั้นไม่ใช่เกิดขึ้นได้จริงเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดว่าวันนี้เรากำลังทำสิ่งใด เรากำลังทำอะไรในโลกใบนี้แล้วสิ่งนั้นมันสามารถที่จะตอบโจทย์ให้ในแง่มุมอะไรได้บ้างอย่าหลงเชื่อว่าการให้เราทำสิ่งสิ่งหนึ่งมันจะดีขึ้นโดยส่วนเดียวแน่นอนทุกอย่างมีดีมีเสียสิ่งที่เราตัดสินใจในรูปแบบหนึ่งมันจะดีในรูปแบบหนึ่งแต่อีกแบบหนึ่งมันอาจจะเสียไปโดยปริยายเศรษฐกิจเป็นภาพมวลรวมของการเงินในระบบเราจึงต้องศึกษาว่ายุคอุตสาหกรรมสู่ยุคทุนนิยมนี้มีความคล้ายและแตกต่างอย่างไรบ้างผมคิดว่าโลกเราใบนี้มาไกลพอสมควรเราเปลี่ยนถ่าย industrialism มาเป็น capitalism อุตสาหกรรมนิยมเป็นยุคทุนนิยมซึ่งเรามีเวลาเพิ่มขึ้นมากขึ้นเยอะเลยแล้วสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นตัวผมเองที่เป็นนักลงทุนในสมัยก่อนไม่มีอาชีพนี้อยู่ในสารระบบของจักรวาลระบบทุนนิยมเลยแต่ว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ประหนึ่งว่าเราโอ้โหสามารถควบคุมดูแลสรรพสิ่งมากมายแต่จริงๆแล้วนักลงทุนก็คือเราแค่จับจังหวะให้เป็นเช็คสินทรัพย์งบการเงินบลาบลาบลาสิ่งนั้นแหละมันก็เป็นตัวช่วยให้เราประสบความสำเร็จจากการลงทุนได้แถมเราก็ยังมีเวลาแถมมีเงินอีกนี่ระบบทุนนิยมจริงๆเลยเมื่อเรามีความเข้าใจทุนนิยมแบบออเทนติกของแท้แบบขนาดแท้จริงๆเราก็จะรับรู้ว่าระบบทุนนิยมไม่มีอะไรทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยทุนและเราต้องใช้ทุนต่อยอดไปต่ออีกทอดหนึ่งต่อไปมันจะไม่ใช่เราต้องมานั่งทำงานตลอดเวลาหรือว่าเราต้องออกงานตรงเวลาเราต้องรับมือกับผู้คนมากมายแน่นอนการที่เราเข้าใจเรื่องของยุคทุนนิยมเปลี่ยนผ่านเราก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราเลือกเดินนี้มันถูกต้องหรือว่าถูกทางจริงๆหรือเปล่าแล้วมันไม่ถูกต้องถูกทางเราทำอย่างไรให้มันถูกต้องถูกทางมากยิ่งขึ้นสังเกตตัวเองสำรวจตัวเองอย่าลืมเด็ดขาดว่าเรากำลังเปลี่ยนสิ่งต่างๆมากมายให้กับโลกใบนี้แต่เราไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเองเราไม่เคยทำความเข้าใจระบบในสิ่งที่มันเป็นและเราจะเข้าใจได้อย่างไรว่าเราจะอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุขได้อย่างแท้จริงกลับมาถามตัวเองให้ดีว่าวันนี้เราต้องการอะไรและเรากำลังอยู่ในจุดไหนให้มากยิ่งขึ้นตัดออมแบ่งลงทุนลองเชื่อมั่นระบบทุนนิดหนึ่งเลือกฝั่งให้ถูกและเราก็จะมีโอกาสร่ำรวยได้อย่างแท้จริงสุดท้ายนี้เราทุกคนไม่สามารถร่ำรวยเท่ากันได้นี่คือกฎของระบบทุนแต่เราทุกคนมีโอกาสรวยได้สังเกตว่าถ้าคนหนึ่งรวยอีกคนหนึ่งมักจะจนเสมอ นี่ยังเป็นสิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตขึ้นมาผมก็สรุปโดยความคิดของผมเอง ว่าจริงๆแล้วการที่เราจะมีคนหนึ่งรวยขึ้นอีกคนหนึ่งจะต้องจนลงไปโดยปริยายเรากำลังดึงเงินในระบบให้อีกคนหนึ่งแย่ลงหน้าที่ของเราที่เรารวยมากขึ้นเราก็ต้องแจกจ่ายแน่นอนว่าแต่ละคนมีความคิดที่ไม่เหมือนกันบางคนที่ร่ำรวยมากอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันแค่ทำสิ่งนี้ฉันก็ต้องได้รับสิ่งนั้นใช่คุณกำลังคิดถูกแต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือการที่คุณรวยมาได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญคุณมีความรู้คุณมีโอกาสคุณมีทรัพยากรที่ถึงพร้อมคุณจึงทำให้มันดีขึ้นได้จริงถ้าเกิดสมมติคุณไม่มีสิ่งเหล่านั้นเลยคุณจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้แต้มต่อที่คุณมีโอกาสที่คุณได้รับทรัพยากรที่คุณถือครองทั้งหมดทั้งมวลที่คุณมีคุณจงแจกจ่ายคุณจงช่วยเหลือสังคมต่อไปนี่คือระบบทุนที่สมบูรณ์ที่สุดที่ผมเล็งเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ที่สุดก็เลยอยากจะมาแชร์อยากจะมาบอกว่าให้เราเรียนรู้ให้ดีว่าสิ่งที่เรากำลังจะแถลงการเรื่องระบบทุนนิยมและแถลงการ เรื่องเกี่ยวกับตัวเองเรื่องเกี่ยวระบบระบอบหรือเรื่องเกี่ยวกับแจกจ่ายแบ่งปันต่อไปรับรู้ให้ดีๆว่าวันนี้เรากำลังกำหนดอนาคตของระบบทุนนิยมอยู่ทุกๆคนกำลังเติบโตในยุคสมัยใหม่มากขึ้นเรื่อยๆไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่สามารถกำหนดได้คุณทุกคนเป็นคนกำหนดอยู่และคุณกำลังเลือกเดินระบบทุนนิยมนี้จะเป็นยังไงหน้าตาอย่างไรต่อไปผมเชื่อว่าทุกปัญหาจะมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ